สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้มาต่อลาวต่อลาว ปอเปียะยังบ่ทันได้ตื่นเนาะ ขวัญเสีย เพื่อนปอเปียะไปเล่นน้ำกับปอเปียะ เสียชีวิตเนาะ เสียชีวิตค่ะท่านผู้ชมเนาะ งานศพกันยังอยู่ สองศพได้เดินทาง ส่งสการเมื่อวานนี้ วันนี้เอาลาวฮานอยมาฝากค่ะ เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงด้วยนะคะลาวฮานอย ผู้ใดอยากเข้ากลุ่มคิวเข้า QR code งวดที่แล้วว่าสิเข้า QR code ขึ้นให้ก็บ่ได้ขึ้นที่ ไอ้ รัฐบาลเนาะ งวดนี้ก็มาเบิ่งของ วาสนาพารวย แล้วก็ วาสนาพารวย ก็ตาปากน้ำโพเอาสามเอาทั้งหมดเลยค่ะ ร่วมอยู่ในคลิปเดียว ท่านเตรียมจดเลย เตรียมปากกามาจดเลยค่ะ เตรียมมาเลยนะคะ ของตาปากน้ำโพ แอด กาแฟดำวาสนาพารวยในคลิปนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ปู่ดำด้วยค่ะ ปู่ดำเอาปู่ดำก่อนก็เรียวกันเนาะ ปู่ดำก่อนขึ้นก่อนต้องเขียนค่ะปู่ดำ เพราะเพิ่นให้ไล่มา เพิ่นบ่ได้เขียนให้เนาะ เพิ่นบ่ได้เขียนเป็นตัวมาเพิ่นพิมพ์มา ตัวน้อยๆ ก็เขียนเอาแล้วกัน ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊แดงนะคะ FC ที่น่ารักทุกคน เจ๊แดงไม่น่ารักบ่คือบ่ไลค์บ่แชร์ให้ คือบ่เบิ่ง ไลค์อยู่ขี้คร้านฟังโฆษณาติ มื้อนี้วันที่ใดฮะ5เนาะ5เดือน พฤษภาแล้วนะคะพฤษภาสิลงไฮ่ลงนากันแล้วเด้อค่ะ เตรียมหว่านข้าวแล้ว ลาว ลาวรวมลาวเนาะค่ะ ลาว รวมสามเซียนเลยเนาะ ลาว พัฒนา ไปเบิ่งตัวเลขกันเลยค่ะ ของปู่ดำเนาะก่อนเนาะค่ะเนาะ ปู่ดำ สลับกันเด้อค่ะเด้อเลขธูปเพิ่นค่ะ เพิ่นเขียนมาให้ มื้อนี้ให้เจ๊แดงเน้นที่879ร่อง585ค่ะ เลขธูป นี่ค่ะ585นะคะ ขอโทษขออภัย5เจ๊แดงลบไหม เมื่อกี้เขียนเป็น858เอาถูกต้องแล้วบัดนี้ เอามาเบิ่งลาว ของแอด กาแฟดำ เนาะ เอาวาสนาพารวยก่อนก็แล้วกันค่ะ มื้อแลงเพิ่นจังสิคัดตัวเน้นๆไป3น้อยแล้วก็ลาวเลยเด้อค่ะ เจาะที่13 23 24เน้นที่12ค่ะ312 311ค่ะ12นะคะ ตัวเน้นๆเลยค่ะไปทั้งลาวฮานอยค่ะ วาสนาพารวย13 23 24 12 312ค่ะ นี่วาสนาพารวยนะคะเตรียมจด แล้วก็ไปที่กาแฟดำ แอดกาแฟดำหลายตัวเนี่ยค่ะเนาะ8ตัวค่ะ ขอโทษขออภัย รูด9ลอก7เลขติด2 3 6 8 92 93 96 98 72 73 76 78 3ตัว892 773 698 993กันเบิ้ล99 77มื้อนี้ก็สิลงฮานอยตาปากน้ำโพให้นำค่ะนี่คือลาวพัฒนา50 80 53 83 511 51 11 11ผู้ใดให้เมื่อกี้นี้ วาสนาพารวยเนาะให้311 311ค่ะ50 80 53 83 51 11นี่คือเขาฝากมากค่ะมึงเขาฝากมากกับเขาเนาะ658 569 5868 5969ค่ะ เขาฝากมานะคะขอบคุณ FC ขอบคุณ เซียนหวยต่างๆไม่ว่าแอดกาแฟดำไม่ว่าตาปากน้ำโพเขาฝากมา หรือทุกคนเนาะค่ะเนาะ พี่ชายอาจารย์ตีด้วย อันนี้เราของหลวงตาฝากมาให้ ตาปากน้ำโพลงนะคะ78 79ค่ะเอ้าคือจังเหล็กปูดำแถบนี้ เอา ค่ะ ของเพิ่นกับมีเข่าคือกันละเนาะ หลวงตา78 79นะคะเอาห้าน้อยบัดนี้ห้าน้อย ห้าน้อยตาปากน้ำโพค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ 7กับ0ค่ะ73 76 03 06ค่ะเบิ่งแค่2ตัวก็พอเนาะค่ะเนาะแล้วก็น้อยปกติ55 58 85 88น้อยวีพี่27 20 57 50ค่ะ3ตัวก็250 527สำหรับน้อย VIP เนาะนะคะไปที่ฮานอยเขาฝากมาค่ะฮานอยปกติ36 37 46 47ฮานอยพิเศษเนาะฮานอยปกติกับ72 73 82 83ฮานอย VIP 66 67 76 6 77นะคะอันนี้ง่ายๆเลยเนาะเลขพี่น้องเนาะ66 67 77 66ค่ะสำหรับน้อย VIP เบิดแล้วค่ะหมดแล้วก็เหลือแต่ลาวนั่นแหละเนาะลาวของตาปากน้ำโพ5111 50 80 53 83ค่ะเขาฝากมา658 569 58 68 59 69แล้วก็ตาหลวงตา7879เนาะค่ะเอาขอให้ท่านผู้ชมโชคดีผู้ดำเฮากะจับคู่ได้เลยค่ะจับคู่58 85 88 79 87ตรงกันกับเลขหลวงตาเลยนะคะ78เนี่ยเนาะ78กับ79ตรงกันเลยกับเลขหลวงตาลาวพัฒนานะคะของแอดกาแฟดำตัวใดวาสนาตัวใดเนาะกับเบิ่งผ่านมาแล้วเนาะค่ะเนาะก็ดูผ่านมาแล้วแอดกาแฟดำ6ตัว เจ๊แดงเบิ่งปุ๊บก็ลืมปั๊บเลยเด้เนาะแอดกาแฟดำมีตัวไหนมี92 93 96 98 72 73 76 78ค่ะกันเบิ่น99กับ77เพิ่นว่า9กับ7มาเอ้าตรงกันกับปูดำอยู่9กับ7มาแล้วก็ของวาสนาพารวยนี่ตรงกันกับตาปากน้ำโพคือ311เนาะ311ตัวเดียวกับ12เน้นที่12เนาะฮานอยเพิ่นมื้อนั้นเข้าตรงๆเลยค่ะ45เน้นที่45เนาะเข้าเลยค่ะเอาทั้งฮานอยทั้งลาวมื้อแลงเพิ่นจังสิเน้นลาวให้เน้นๆเลยเนาะสำหรับวาสนาพารวยก็เข้าในกลุ่มได้ขึ้น QR code ให้เนาะเนาะเจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ